สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮามาเบิ่งมีรถ Big M อยู่คันหนึ่งเด้อค่ะเฮาสิมาเปลี่ยนลูกหมาก เปลี่ยนช่วงล่างมันค่ะ ไปเบิ่งกันว่าช่างสิเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะนิสสัน Big M
ดีครับมื้อนี้
เบิ่งหน้าเนี่ย
สิมารีวิวเรื่อง รถนิสสัน ที่แก่ของหนักแล้วสิดังเป๊กเป๊กเป๊กเวลาเขาแก่ของหนัก ดังเอาเองโดยที่บ่ได้เฮ็ดหยังมันครับ อาการเช็คแล้วเรียบร้อยครับ อาการลูกหมากปีกนกล่างหลวมครับ ปีกนกล่างปีกนกบนหลวมครับ กับคันชักตัวสั่นหลวมกับสอง บูทปีกนกบนหลวม แต่ว่าตัวล่างเขาก็ต้องเช็คน้ำครับตัวนี้ ตัวล่างก็ต้องเช็คเพื่อนว่าหลวมหรือบ่หลวม ถ้าหลวมก็ต้องเปลี่ยนครับถ้าบ่หลวมเขาก็บ่เปลี่ยนก็ได้ เลือกตัวเปลี่ยนก็ได้ครับหรือสิเปลี่ยนทั้งชุดก็ได้ แต่ว่าเที่ยนี้ผมสิเลือกเปลี่ยนทั้งชุดครับเพราะว่าอาการ นี่มันดังแล้วหาสาเหตุบ่เห็นเที่ยแรกครับ เพราะว่ามันแตกอยู่ในครับเช็คแล้วมันมีเหล็กมาอัดครับเหล็กบูทตัวกลมนี่ บังคับไว้มันเลยมันเลยบ่ดิ้นแต่ว่าแจแจของหนักแล้วมันคงดังมันคงดิ้นได้ครับ ตอนเขาขึ้นเช็คแม่แรงเช็คสิบ่เห็นครับตัวนี้ ครับเลยต้องเปลี่ยนลูกหมาก ปีกนกล่างบนครับบูทปีกนก เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็มาเบิ่งเที่ยนึงครับว่าสิหายหรือบ่หายครับ เขาสิขันเลยก็ได้สองตัวนี้เพราะนั่นขันก็ได้ครับขันบ่นั่นขันสิเป็นผลดีแก่ยามเขาใส่ครับเขาสิ ดิ้นขึ้นดิ้นลงเลยครับตัวนี้ ยามเขาก็สิประกอบปีกนกเขานี้ครับขันใส่แล้วขันขันน็อตสองตัวคมแล้วมันสิดิ้นยากครับตัวนี้ แนะนำให้ขันน็อตยึดปีกนกก่อน คงมาขันน็อตสองตัวครับยึดยางครับ ยึดบูทครับ
อ่ะ ประกอบบูทเข้าไปแล้ว
ประกอบบูทเข้าไปแล้วเขาบ่ได้นี่ที่ว่าบ่ได้ขันน็อตสองตัวน็อตคมบูทครับเพื่อให้มันดิ้นได้ครับเพราะว่ายามใส่
ปีกนก
ใส่ดุมล้อมันคงสิใส่ง่ายครับใส่ลูกหมากแล้ว แล้วก็สิได้ประกอบลูกหมากบนใส่ลูกหมากล่างใส่ แล้วก็ใส่คันชักตัวสั่นก็จบแล้วครับ นั่น
อืม อันนี้ใส่ปีกนกไปแล้ว
แม่นครับ
มาบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะเมาแตะขายของ
ครับนี่ซิมมันมีซิม ซิมตัวนี้สิปรับมุมล้อตัวบนสิตั้งหรือสิแบะอยู่นำซิมตัวนี้ครับ สองตัวข้างข้างหนึ่งสามข้างหน้าสามข้างหลังสองก็ต้องใส่คือเก่าครับ
เติมลมให้แน่
แทนที่สิใส่ซะกันจังอัด
อัดก่อนนี่ครับท่องที่เขา
บ่
ไม่ได้เอาเตี้ยหรอกว่า
เปื้อ
เอานี่แหละ ใส่ก่อนฮะ
เออใส่ซะกัน แล้วแต่ผู้สิถนัดเด้อค่ะแล้วแต่ผู้สิเฮ็ด
สอนสร้างจังไงวะ
อืม สอนเนี่ยเถอะ แต่สิเว้าไทยก็สิเว้าอยู่ดอกเนาะพี่น้อง <laughs> สร้างไส้หนาหักมื้อนี้สิเว้าไทยพี่น้องฟังว่าซั่น ใส่ไอ้ปีกนกบน ขันน็อตเลยเห็นบ่
ขันได้เลยครับ
ปีกนกบน ติดปีกนกบนแล้ว คันคือมื้อวานก็ บ่ได้เบิ่งหยังเด้อค่ะพี่น้องคันงานหลายก็บ่ได้เบิ่งค่ะ เมาแต่งาน บ่มีเวลาสิทำคลิป คันงานหน่อยไคแหน่ จั่งสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งได้ค่ะ
ยาวด้วยคลิปนี่ครับ
สองคลิปเด้
บอก
อืม
เปลี่ยนลูกหมากครับตัวนี้
ไอ้เปลี่ยนลูกหมากคันชักบาน
เปลี่ยนลูกหมากครับพี่น้อง เดี๋ยวจะต้องหมุนออกให้ดูครับ หมุนทางไหนเหรอครับลงทางหมุนเสร็จนี้ครับ
อันนี้ขั้นชักสั่นเห็นบ่สร้างไฟ
ขั้นชักตัวนอกครับอีกอย่างหนึ่ง
โอ้ขั้น
หมุนออกนับเกี่ยวเลยครับ เพื่อสีบ่เสียเวลาตั้งมุมโทอินโทเอาครับ
บ่เอาปากกากั้นไว้โลดบ่ วัดกันแล้ว
นับเกี่ยวก็ได้ครับ
ขั้นนับเกี่ยว ได้บ่
ได้คือกันครับสีมากไว้ก็ได้ครับ
เออ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
บ่ต้องหรอกครับมาร์กนับเกี่ยวเลยครับหนึ่งเกี่ยว หนึ่งสองสามสี่เกี่ยวครับหนึ่งสองสามสี่มันเขาก็ต้องสี่กันครับนี่ นับเกี่ยวก็ได้ครับ
โอ้
นับเกี่ยวได้ครับ
ให้มันเหลืออยู่อัน
แม่นครับ
อ๋อ
นับเกี่ยวเพื่อหยังก็เพื่อสิได้ตั้งมุมโทอินโทเอาหน่อยที่สุดครับเวลาประกอบเข้าไปแล้วครับ ล้อแบะบ่แบะครับ
อืม
ดึงซ้ายบ่ดึงขวาครับอยู่กับตัวนี้ครับ
คลิปยาวแน่เด้อพี่น้องคลิปนี้
เฮ็ดหลายครับ
อืมเพราะว่ามันหลายอย่างค่ะ ไม่เฮาเอาอันนี้ก็ได้บ่
ล็อกเลยครับล็อกได้เลยเดี๋ยวก็ตั้งที่หลังครับ
อันนี้คือใส่ตามเฮานับแล้วแม่นบ่
แมน
คันเข้าสุดตามนับแล้วค่ะ
น้อยเอาพอดีแยกคนมาหันเอาไปเฮิรนจะไปข้างวะนะ
อันนี้ล็อกน็อตได้เลยบ่
แมนครับ
อันนี้ล็อกน็อตแล้วแล้วเด้อค่ะใส่ หยังก็ใส่ ลูกหมากคันชักนอก คันชักสั้นนั่นล่ะ คันเฮาเว้าก็ได้เนาะ
นะครับ ไม่ได้ขึ้นต่อค่อยๆเอาแล้วครับ ง่ายนิดเดียวครับ
อันนี้ใส่ลูกหมากปีกนก
ตัวล่างครับ
ตัวล่าง อันนี้ใส่ง่ายบ่สร้าง
ก็ ใกล้ๆเพียงนี้ทุกตัวแล้วครับ จะกี่วางเลย
เออค่ะ
ตัวนี้ใส่ง่ายหน่อยครับตั้งตัวก็ยากตัวนี้หลายครับ
ซ้ำนัก
คันยากหลายก็ต้องเกียร์ก็ได้ครับเกียร์แต่งจังหน่อยแต่งขอบนี่หน่อยนึงครับนี่
ล็อก
เห็นเกียร์ลูกหน่อยนึงครับเพราะเขาได้ แต่งได้ครับ
ทางเทียเฮาขอนกะเยินเนาะ อ่า
แล้วต้องล็อกปิ่นตัวนี้น้ำครับปิ่นล็อกมันสิมีมาให้ ของใหม่ทุกกล่องครับ หรือสีมันสีใหญ่เขาเปลี่ยนของเก่าของเดิมมันก็ได้ครับ ปิ่นล็อกตัวนี้บ่จำเป็นต้องว่าสิใส่ใหม่คือเก่าเพราะว่ามันแข็งอยู่แล้วครับ งอยากครับตัวนี้ ลูกหมากก็ต้องอัดดีๆให้เข้าเจ้าดีๆครับเพื่อความทนครับ
ให้มันทนๆเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเฮาใส่ทนๆ
ครับผม นี่เคาะลงได้ครับ ขอบครับ
เขาเอิ้นขอบคุณเนาะใส่เนาะ
กันฝุ่นครับยางกันฝุ่น ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ประกอบได้เลยครับ ใส่ลูกหมากแล้ว หัวอัดใส่ที่หลังครับบังอัดพร้อมครับ อัด เอ ดี บี ให้พร้อมเรียบร้อยครับทางร้านจัดให้เบิดครับ
นี่จระบีก็ใส่จระบีอย่างดีเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่อันเนืดๆเด้อค่ะ ใส่จระบีทนความร้อนให้พร้อม
ใส่ดุมครับ
โอ้ยสั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อ ล็อกน็อต
น็อตตัวนี้ก็จะเฝ้าขันจำกันเลยครับเพื่อบางขั้นเฮาโน้มตัวนี้ลงมาแล้วมันอาจสิบ่ถึง เพื่อได้ยกใส่หน่อยนึงครับ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับสร้างใส่กันได้ครับ
อืม แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดจั่งใด สูตรใส่ลูกหมากค่ะ เจ้ายกคัดเลยเจ้า
ครับผมใส่เข้าไปแล้วครับ
ใส่เข้าไปเลยเด้อค่ะมืดจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ปิดไฟค่ะ
ครับผม ได้เวลาขันน็อตตัวนี้ได้แล้วครับ คันถ้าลูกหมากตัวนี้เขาได้แล้วดุมเขาได้แล้วก็คือขันน็อตสองตัวได้เลยครับ
ขันน็อตปีกนก บ่
แม่นครับขันน็อตยึดบูทปีกนกครับ
เอาให้แน่นเลยบัด
เอาให้แน่นเลยครับ
ขันน็อตยึดปีกนกบูทปีกนกเด้อค่ะพี่น้องนี่ เอาให้แน่นไปเลย
เดี๋ยวไหม
ยึดสองข้างเลยเด้อค่ะ ยึดบูทสองข้างเลยเอาให้แน่น ข้างหนึงแล้วแล้ว อ่า แน่น
คือห่วย
อันนี้ล็อก ล็อกปีกนกล่างค่ะ ก็สิแคบๆถ่ายบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องนี่คือล็อก ปีกนกล่าง
ได้แล้วครับ
เสร็จแล้วล็อกปีกนกล่าง ใส่กิ๊บ แล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
เปลี่ยนสองข้างได้เลยครับมีช่างอีกผู้หนึ่งเฮ็ดอยู่ข้างพุ่นแล้วไปแล้วครับ
ดาม ข้างหนึ่งแล้วแล้วเด้อค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดผู้ละข้างค่ะ มื้อนี้ลุ่มลุ่มสกรรม Big M ค่ะ หลังจากเพิ่นอยู่ได้หลายมื้อแล้ว
นี่
<laughs> เพิ่นเฝ้าอู่สองมื้อแล้วค่ะนี่ นัดไว้มื้อแลงเขาเจ้าสิมาเอา เรียบร้อย ล็อกด้วยกิ๊บ กิ๊บเสียบค่ะพี่น้อง กิ๊บเสียบแล้วก็ไปบานปลายมันค่ะ โอ้แน่นปึ๊ก นะ ก็สิบานปลายมันค่ะพี่น้อง อย่าลืมเสียบกิ๊บมันเด้อค่ะพี่น้อง น็อตมันก็คายออกก็สิยังกิ๊บค่ะ ใส่โช้ค ได้รื้อออกเบิดเด้อพี่น้อง คันพี่น้องอยากเบิ่งคลิปใดอยากอยากให้เฮ็ดหยังให้เบิ่งพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาบอกช่างทรายได้เด้อค่ะพี่น้อง ว่าอยากเบิ่งยี่ห้อนี้รุ่นนี้ละ เฮาก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้ค่ะพี่น้องว่าสิให้เฮ็ดหยัง หางเที่ยมันก็ บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังคือกันค่ะพี่น้อง เฮาก็มีหลายๆยี่ห้อเข้ามาค่ะ ให้พี่น้อง บอกเข้ามาได้เลยค่ะ ว่าอยากเบิ่งยี่ห้อใดรถรุ่นใด อยู่นี่สิแต่วีโก้ ใหม่ๆเก่าๆฮอดปานนี้ล่ะค่ะ อยากเบิ่งอันใดก็บอกเข้ามาได้ค่ะพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งทางร้านสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปนำแน่เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์เข้ามาพร้อม แล้วก็ ฝากกดติดตามนำเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาทีหลังก็ได้ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง สำหรับการติดตามการ ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทาง ร้านทางอู่เนาะค่ะ
ล่าง
เดินรอบอู่นี่ก็สิเฮ็ดให้เฮาเบิ่งอยู่ตลอดค่ะพี่น้องก็สิคือ มีพี่น้องเขามาเป็นกำลังใจก็ เฮ็ดคลิปได้เรื่อยๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนำแน่เด้อค่ะ ช่างไส้เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งดอกค่ะพี่น้อง อ่า เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เตรียมทะลองอย่างเดียวค่ะ
เอา